หัวแบบตะยานแฮง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ มาค่ะ สรุปแล้วนะคะ โค้งสุดท้าย สรุปโค้งสุดท้ายกับงวดนี้นะจ๊ะ สรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะจ๊ะ สรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะจ๊ะ ใครรอตัวสรุปนะคะ ใครรอตัวสรุปตัวฟันนะคะ รัฐบาล ใครรอสรุปตัวฟันค่ะ รัฐบาลงวดนี้จ้า ใครรอสรุปตัวฟันขาดรัฐบาลงวดนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วจ้า โค้งสุดท้ายกับรัฐบาลนะจ๊ะ โค้งสุดท้ายกับรัฐบาลนะคะทุกคนค่ะอ่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆจ้ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวขอหน้าว้าวพี่น้อง เน้นเน้นอัดอัดฟันฟัน เน้นเน้นอัดอัดฟันฟันอ่ะฟาดค่ะ ด่วนนะคะ ด่วนนะจ๊ะ ด่วนนะคะ ทุกคนขาด่วนนะคะ ใครแชร์แล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าแชร์แล้วนะคะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะคะ โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะคุณได้พร้อมแล้วนะคะ ก็นะ สายวิ่งสายรูดควรมาแล้วนะคะ สายวิ่งสายรูดควรมาแล้ววันนี้นะคะ สายวิ่งสายรูดมาให้ทัน สายวิ่งสายรูดมาให้ทันนะคะ มาให้พร้อมกันนะนะคะ มาจ้ะพี่น้อง เอาไว้พี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตเด้อขออนุญาตนะกราบขอโทษจริงๆสำหรับน้องลาวนะเจาะพิษเจาะพลาดอย่างละแต้มเจาะพิษเจาะพลาด วันนี้เป็นอะไรเนาะชมเจาะพลาดอย่างละแต้มจริงๆ ให้น้องลาว57ออกน้องนอย เออจำได้ละ ให้น้องลาวออกน้องนอยนะคะ งวดหน้า29มาแล้วแล้วมาไทยอีกค่ะ พี่สุภัตตามาไทยอีกแน่นอน ตามแน่นอนตามไหมพี่ว่าตามไหม29ตามรัฐบาลไหมฟันฟาดจัดหนักเลย ขอให้มาจ้ะ ไปพี่น้องเหล็กคักแท้เหล็กงามแท้ เหล็กคักแท้เหล็กงามแท้เคยเห็นไหมเคยเห็นตามน้องลาวไหมเคยเห็นตำไทยตามไหมล่ะ เลขมีเข้าไม่หลุดขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจอผิดจอพลาดกลับขอโทษขออภัยเด้อแต่ถ้าเป็นสายวิ่งสายรูดก็ ใครเป็นสายวิ่งสายรูดก็ได้อยู่นะใครเป็นสายวิ่งสายรูดก็ได้อยู่นะใครว่า29จะตามรัฐบาลใครว่า29จะตามรัฐบาลบ้าง ใครว่า29จะตามรัฐบาลบ้างทุกคนเคยมันเคยแต่ไม่รู้ว่ามันจะเอางวดนี้หรืองวดวันพุธไงแต่ไม่รู้ว่าจะเอางวดนี้หรืองวดวันพุธไง ที่จะถึง ปกติแล้วเนาะพี่น้องถ้าปกติน้องลาว มันจะมีวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเลยใช่ไหม ถ้าความคิดส่วนตัวของชมนะถ้าความคิดส่วนตัวของชมนะ ตามค่ะ ความคิดส่วนตัวของชมนะตามค่ะ ตามค่ะเอาเตะเขาโกเจ้าของเด้อตามเด้มันต้องตามเด้เคยเป็นค่ะเคยเป็นนะลาวตามนะคะ เคยเป็นไหมทุกคนลาวตามไทยว้ายพี่น้องจำได้บอหนูเบิ่งไห้แป๊บหนึ่งทุกคนจำได้หรือเปล่าดูขอดูเลขย้อนหลังแป๊บหนึ่งจำได้บอจำได้บอพี่น้องจำได้บอจำได้บองวดที่มันออกงวดที่ออก69งวดที่ออก69งวด1 สิงหา งวด1 สิงหาที่ออก69ตามนะงวดนั้นตามน้องลาวนะ69คือตามน้องลาวนะ69คือตามน้องลาวนะงวด45ค่ะ451มิถุนา451มิถุนางวดนั้นตามน้องลาวนะพี่งวด45งวดนั้นตามนะคะตามลาวนะ2 งวดแล้ว2 งวดแล้ว2 งวดแล้วเคยนะเคยตาม2 งวดแล้วแต่ชมไม่ได้นับสถิติว่ามันเกินนี้หรือเปล่า ไม่ได้นับสถิติว่าเกินนี้หรือเปล่าอ่ะฝั่ง TikTok ขอการกดถูกใจคนละ200 ครั้งขึ้นมา เบิงนุคนเบิง300 400คนสิได้หัวใจจักดวง คนดู300 400คนฝั่ง TikTok จะได้หัวใจกี่ดวงหนูอยากรู้เหมือนกัน อ่ะ ทุกคนค่ะ ฝั่งเพจ พร้อมไหม ฝั่งเพจพร้อมไหมกดหัวใจให้ชมหน่อย อ่ะขอเรียกคำนวณแบบเน้นๆเนาะ เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ งวดนี้เป็นงวดที่หนักอกหนักใจ งวดนี้เป็นงวดที่หนักใจ มากที่สุด งวดนี้เป็นงวดที่หนักใจมากที่สุด ถ้ามาหนูขอให้มาเนาะ หนูคำนวณแป๊บหนึ่งพี่ถาได้บอใครรอได้รอใครรอไม่ได้กดผ่านฝั่ง TikTok ขอการกดถูกใจคนละ100 200 ครั้งค่ะ คำนวณแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้น โอ้ย ตื่นเต้นน่ะ ขอให้มานะเลขฝันขอให้มานะทุกคน มาขอหัวใจขอหน้าว้าวให้ชมหน่อยค่ะ ขอหัวใจขอหน้าว้าวให้ชมหน่อยค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เลขฝันขอให้มาเน้นๆอัดๆฟันๆฝั่ง TikTok ขอการกดถูกใจคนละ100 200 ครั้ง สำหรับงวดนี้พี่ขา พี่ขาพี่ขา ติดเก่าติดเจ็ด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 ดันเลข9เลข7ขึ้นมาให้หนูหน่อย ดันเลข9เลข7ขึ้นมาให้หนูหน่อย ดันเลข9เลข7ขึ้นมาให้หนูหน่อยงวดนี้ใครแชร์เยอะขอให้ถูกเยอะใครแชร์น้อยขอให้ถูกน้อยใครไม่แชร์เลยขอให้ไม่ถูกเลยใครไม่คอมเมนต์อะไรเลยขอให้ไม่ถูกเลยสาธุเพียง ยังไงก็ได้ อะไรก็ได้ตอนนี้ขอคนมีน้ำใจหน่อยนะ เดี๋ยวคำนวณให้แบบเน้นเน้นและเน้นค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดต้องมาตามนัดนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดต้องมาตามนัดนะ9 กับ 7ต้องมาแล้วแหละ คนมาพอนี่ละเพิ่นว่า ได้แล้วมันบ่รักษา ฟันเลยนะแม่ฟันเลยเนาะฟันเลยนะ <laughs> โอ้ยพี่น้องกดดัน กดดันมากหนูบอกเลยว่างวดนี้หนูกดดันมากเลย หนูกดดันมากพี่จ๋าหนูกดดันมากเลยอะ ขอกำลังใจหน่อย แคปเลยค่ะโอ้ยพี่น้อง กดเพิ่มเพื่อนหรือยังเหนื่อยนะอ่ะพี่ๆจ๋าฝั่ง TikTok ใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีมาจ้ะใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีฟังเพจจ้าขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ให้โชคดีน้ำกันให้โชคดีแบบว่าอ่ะก่อนส่งท้ายปีเนาะ ให้โชคดีแบบว่าก่อนส่งท้ายปีนะให้ทุกคนโชคดีแบบว่าส่งท้ายปีอะไรอย่างนี้ใครกดได้แล้วถือว่าโชคดีเนาะ จัดหนักจัดเต็มโหลดพี่น้องจัดหนักจัดเต็มโหลด จัดหนักจัดเต็มใครกดเพิ่มเพื่อนได้แล้วก็ถือว่าโชคดีนะคะแค่ชื่อบ้านก็กินขาดไปแล้ว แค่ชื่อบ้านก็กินขาดไปแล้วนะคะแค่ชื่อบ้านก็กินขาดไปแล้วค่ะอ่ะกด1ครั้งถ้าไม่ได้กด1 2ถ้าไม่ได้1 2 1 3 1 2 1 2 1 <laughs> อ่ะพี่ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์สดแล้วอ่ะ แคปเลยจ้า แคปเลยจ้าแคปเลยจ้าฟังเพจแคปเลยจ้าใคร นะคะ ใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดี กดบ่ได้ว่าเป็นยังค่ะพี่มืออื่นกดไหม <laughs> กดบ่ได้มือนี้ว่าเป็นยังมืออื่นกดไหมค่ะใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมาจ้ะ ใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีนะคนไหนที่กดเพิ่มเพื่อนได้แล้วถือว่าโชคดีนะเฮงๆแน่นอนปังๆแน่นอนคนไหนที่แคปได้แล้วเรียบร้อยถือว่าโชคดีแน่นอนเฮงๆปังๆแน่นอนจ้ะพี่อย่าลืมไปตำลาววังเวียงนะอย่าลืมไปตำลาววังเวียงนะจ้ะพี่จ๋าพี่ๆฝั่ง TikTok ไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะพี่จ๋าอย่าลืมไปตำลาววังเวียงนะคืนนี้นะคะอย่าลืมไปตำลาววังเวียงเนาะใครที่ยังไม่ไปตำรีบไปตำนะจ๊ะใครที่ยังไม่จัดรีบจัดนะคะขอแนวทางกับแอดมินได้เลยค่ะพี่ขอแนวทางกับแอดมินได้เลยค่ะขอแนวทางกับแอดมินได้เลยนะคะใครที่ยังไม่ได้แนวทางเนาะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วบอกว่าขอแนวทางลาววังเวียงเจ๊ชมหน่อยค่ะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วบอกว่าขอแนวทางลาววังเวียงของเจ๊ชมหน่อยนะทุกคนค่ะขอแนวทางกับแอดมินได้เลยแบบด่วนๆเลยนะจ๊ะพี่ใครที่ขอแนวทางกับแอดมินได้แล้วนะคะใครที่ขอแนวทางกับแอดมินได้แล้วไปฟาดไปตำกันได้นะคะใครที่ขอแนวทางกับแอดมินแล้วนะคะไปฟาดไปตำกันได้เลยนะคะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมค่ะพี่น้องค่ะลองเบิ่งดู ลองดูนะคะลองวัดดวงดูนะคะลองตามดูว่าเฮ้ยจะมาหรือเปล่าลองตามดูว่าจะมาหรือเปล่านะคะสำหรับน้องลาววังเวียงนะอ่ะสำหรับวันนี้ชมขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ